หลังจากที่เชลซีนะครับทีมของเรานะ ชนะ ลีดส์ยูไนเต็ดไปแบบทุลักทุเลแบบโอ้โหแทบจะเข้าไม่ได้กลืนไม่ขาดนะครับสำหรับนัดนั้นนะซึ่งนักเตะเชลซีเนี่ยหลายๆคนก็รู้สึก เหมือนว่าตัวเองจะล้าอยู่เหมือนกันนะส่วนตัวไม่ว่าจะเป็นแฟนบอลหรือว่าเราเนี่ยก็รู้อยู่แล้วว่านักเตะแม่งล้าจริงๆจากนัดเกมวันอาทิตย์ที่ผ่านมาที่เราเจอกับลิเวอร์พูลนะครับซึ่งพอมาเล่นนัดนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นเอนโซไกเซโดหรือตัวต่างๆที่เป็นตัวจริงนัดนั้นเนี่ย คือผมมองว่าอาการล้าเวลาวิ่งเนี่ย คือแบบเห็นเลยได้ชัดนะว่านักเตะแบบล้าจริงๆพละกำลังเนี่ยโอ้โหถือว่า หลังจากจบแมตช์นี้ไปนะผมมองว่าพอร์ตน่าจะต้องให้นักเตะพักสัก 1-2 วันก่อนเพราะว่า ไม่ไหวไม่งั้นร่างกายเปราะบางและอาจจะทำให้ บาดเจ็บได้อันนี้ส่วนตัวที่ผมคิดนะครับซึ่งคอนเทนต์วันนี้โอ้โหจัดอันดับเลยละกัน5คนนะครับที่ เล่นดีสำหรับเกมที่เจอกับลีดส์ยูไนเต็ดนะครับไม่ใช่ว่าผมบอก5คนนี้เล่นดีที่สุดนะแต่ส่วนตัวผมในมุมมองผมนะผมมองว่า ใช้ได้ใช้คำระดับว่าใช้ได้เลยละกันสำหรับ5คนนี้นะครับก็ มาเริ่มกันเลยคนแรกก็คือมอยเซสไกเซโดโอ้โหอันนี้คือเราก็ เห็นกันอยู่แล้วนะครับว่าไกเซโดเนี่ยเกมที่เจอกับลีดส์ยูไนเต็ดเนี่ยถือว่าเป็นอีกคนนึงนะที่เล่นได้โดดเด่นแล้วก็ถือว่าตอนนี้ในตำแหน่งบทบาทกองกลางตัวรับเนี่ยของไกเซโดเนี่ยดูเหมือนว่าจะเข้าที่เข้าทางเหมือนตอนอยู่ไบรตันเข้าขึ้นทุกวันขึ้นทุกวันขึ้นทุกวันถึงแม้ว่า <coughs> จะมีใบเหลืองมาแต่ผมมองว่าไอ้ลูกที่มันโดนใบเหลืองอ่ะหนึ่งเลยก็คือเจ้าตัวนั้น ต้อง ทำอยู่แล้วแล้วก็เป็นลูกที่เจ้าตัวนั้น เข้าพวดไปนิดนึงเพราะว่าไปเข้าข้างหลังของนักเตะฝ่ายตรงข้ามนะครับทำให้กรรมการผู้ตัดสินนะไอ้เหี้ยแม่งอยู่ตรงข้างหลังอ่ะก็ต้องเห็นแล้วก็ต้องให้นะครับลูกนั้นก็เป็นลูกที่อันตรายอยู่นิดนึงนะครับก็ทำให้โดนใบเหลืองแต่ถ้าถามถึง การเล่นเพการเล่นเนี่ยเอาการขึ้นเกมก่อนไกเซโดการขึ้นเกมนะครับตอนเจอกับลีดนะถือว่าทำได้ดีนะไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนบอลยาวเนี่ยไม่แพ้เอนโซเลยแต่ว่า สิ่งที่เห็นได้ชัดกับการขึ้นเกมของไกเซโดก็คือการพาบอลขึ้น ไปข้างหน้านะครับไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยงเนี่ยไกเซโดถือว่าทำได้ดีแล้วก็พอเลี้ยงขึ้นไปข้างหน้าปุ๊บถึงแม้ว่าจะมีบางจังหวะนะ 2-3 จังหวะเนี่ยที่ผมเห็นเสียบอลกลางทางอยู่บ้างแต่มันก็ไม่ใช่ว่าทั้งหมดหลายๆครั้งเนี่ยไกเซโดก็พาบอลขึ้นหน้าไปได้ดีพาบอลขึ้นหน้าไปถึงเกือบแบบเลยกลางสนามของฝ่ายตรงข้ามปุ๊บจ่ายบอลแทงบอลอะไรประมาณนี้ซึ่งผมมองว่า มันเป็นเรื่องที่ดีสำหรับเรื่องของเกมรุกนะครับส่วนเรื่องของเกมรับเนี่ยไกเซโดนะครับการตัดเกมนะครับโอ้โหอันนี้เป็นจุดเด่น key man หลักๆเลยนะครับสำหรับเกมนี้เพราะว่าอะไรเพราะว่าเชลซีเนี่ยเกมที่เจอกับลีดนะครับโอ้โหดันขึ้นสูงกองหลังเนี่ยแทบจะอยู่แบบตรงกลางของครึ่งสนามเลยแต่ก็ไม่ได้ถึงขนาดนั้นนะทุกคนครับแบบอยู่ข้างหลังลงมาอีกประมาณนิดเดียวอ่ะคือแบบไม่ได้มาก ซึ่งพอเชลซีดันขึ้นสูงเนี่ยพอเวลาจังหวะลีดนั้นได้บอลแล้วพอจะสวนแต่ละครั้งนะครับทำให้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยโอ้โหมีพื้นที่มีช่องว่างในการที่จะวิ่งในการที่จะโต้กลับมี space อ่ะคือแบบมันแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเชลซีนั้นตามไม่ทันอยู่หลายครั้งแต่เราได้ไกเซโดนี่แหละสลับตำแหน่งตรงกลางนะครับซึ่งเบรกเกมอยู่บ่อยครั้งนะไม่ว่าจะเป็นการเสียบสไลด์ไม่ว่าจะเป็นการแย่งบอลไปกับเท้าเนี่ยไกเซโดถือว่านัดที่แล้วทำได้ดีนะครับถือว่านี่แหละคืออีกคนนึงที่ผมมองว่าสุดยอดสำหรับเกมที่เจอกับลีดนะครับไม่ใช่บอกว่าเล่นดี perfect นะแต่ส่วนตัวผมมองว่าใช้ได้นะครับ อีกคนนึงเลยโอ้โหอันนี้คือเราก็ปฏิเสธไม่ได้เหมือนกันนะครับว่าเอนโซเกมที่แล้วเนี่ยถึงแม้ว่าจะมีอาการเหนื่อยล้าอ่อนล้าจากเกมที่เจอกับลิเวอร์พูลเนี่ยแต่พอมาเล่นเกมนี้เอนโซยังไงมาตรฐานของเขาก็ยังเป็นมาตรฐานอยู่ดีเว้ยถึงแม้ว่านักเตะอายุจะน้อยแต่ว่าฝีเท้าแม่งเกินอายุเกินวัยอยู่แล้วเว้ยเอนโซเนี่ยเกมที่แล้วผมให้เลยเล่นดีที่สุดในทีม การขึ้นเกมเนี่ยหลักๆของเอนโซเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเวลาการได้บอลปุ๊บเนี่ยโอ้โหมองหาเพื่อนฝั่งซ้ายฝั่งขวาอันไหนได้อันไหนดีวะเปลี่ยนขวาเปลี่ยนซ้ายต่างๆนานาแล้วเปลี่ยนบอลแม่นด้วยนะซึ่งสถิติครึ่งแรกของเอนโซหลังจากที่จบครึ่งแรกนะทุกคนครับ มีสถิติออกมานะครับว่า5 ครั้งในการโยนบอลข้ามฟากเนี่ยเอนโซสถิติไม่เคยโยนบอลไม่ตรงเลยนะซึ่ง5 ครั้งเนี่ยตรงแบบ 100% เลยนะสำหรับการจ่ายบอลและการจ่ายบอลเลี่ยๆการจ่ายบอลแทง killer pass เนี่ยโอกาสจ่ายบอลสำเร็จเนี่ย 95% แทบจะไม่พลาดเลยสำหรับสถิติครึ่งแรกของเอนโซนะครับพอมาครึ่งหลังไอ้ลูกที่เราได้ประตูในช่วงทดท้ายเนี่ยโอ้โหเจ้าตัวก็เป็นคนหนึ่งนะที่จะต้องได้เครดิตเหมือนกันหลังจากที่กาลาเกอร์ยิงเข้าเพราะว่าอะไร เพราะว่าเอนโซเนี่ยเป็นคนที่นำบอลลำเลียงมาจากทางริมเส้นฝั่งซ้ายและเลี้ยงตัดเข้ามาตรงกลางและเห็นช่องจ่ายให้กาลาเกอร์เลยทันทีโอ้โหซึ่งจุดนี้แหละผมมองว่า มันเป็นอีกประสบการณ์หนึ่งนะที่เจ้าตัวหรือว่าเอนโซเนี่ยได้เรียนรู้แล้วก็ถือว่าทำมาได้ดีในช่วงท้ายเกมนะครับเอาง่ายๆก็คือมีการพัฒนาแหละ สำหรับเรื่องนี้ส่วนตัวคือผมอยากจะชมส่วนเกมรับเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เป็นจุดเด่นสักเท่าไหร่แต่ผมมองว่าก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้น เวลาลงมาล้วงบอลเนี่ยเอนโซก็เหมือนล้วงได้อยู่นะหลายครั้งหลายจังหวะถึงแม้ว่าจะไม่ได้โดดเด่นเหมือนไกเซโดก็ตามเพราะว่า ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าเอนโซนั้นก็มีอาการอ่อนล้าด้วยเวลาจะวิ่งลงมาข้างหลังเนี่ย มันช้าแล้วก็มันดูเหมือนจะเหนื่อยเอยๆนิดนึงสำหรับเกมรับนะครับแต่เกมรุกเนี่ยไอ้เหี้ยไม่ต้องพูดถึง work hard สำหรับเกมที่เจอกับลีดนะครับให้เป็นคนที่ MVP ของทีมเลยนะครับสำหรับเอนโซ คนต่อมาเลยก็คือพี่คอนนอร์ของเราโอเครู้แหละว่าเกมนี้คอนนอร์กาลาเกอร์นั้น ไม่ได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริง ซึ่งไอคนที่ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงก็คือ CAM มูดิกนั่นเอง เดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันอีกทีสำหรับมูดิก แต่พูดถึงก่อนตอนเปลี่ยนลงมาก่อน สลับไกเซโดเอ้ยสลับกาลาเกอร์ขออภัยวันนี้อ่านเบอร์หน่อย กาลาเกอร์เนี่ยตอนลงมาถามว่าสร้างความแตกต่างได้ไหมสร้างความแตกต่างได้สิ ในลูกที่เขาจบสกอร์ได้ ส่วนหนึ่งก็ต้องยกเครดิตให้กาลาเกอร์เต็มๆเลย เพราะว่าเป็นคนหันบอลพลิกบอลแล้วก็หันไปจบสกอร์เสาสองแบบโคตรสวย คือนี่แหละคือที่เราจะยกเครดิตให้ แต่ถ้าถามถึงก่อนที่จะยิงประตูเข้าอ่ะ มันสร้างความแตกต่างยกระดับเกมรุกขึ้นจริงๆไหม ผมมองว่าสร้างความแตกต่าง ยกระดับขึ้นจริงไหมยกระดับขึ้นจริง แต่ว่า มันไม่ได้ยกระดับได้มากขนาดนั้น แต่ถ้าถามถึงยกระดับยกไหมยกนะ หลักๆเลยก็คือการวิ่งไล่กลางสนามนี่แหละ ผมมองว่าพอสเนี่ยคิดถูกแล้ว เพราะว่าอะไร เพราะว่านาทีที่ 80 กว่าเนี่ย นักเตะเชลซีแม่งหมดแรงอ่อนล้ากันหมดแล้วอะ่ะคือแบบแรงแทบจะไม่มี พอส่งกาลาเกอร์มาโอเครู้แหละว่าเพิ่งเล่นเกมที่เจอกับลิเวอร์พูลมา แต่ด้วยความสดที่เขายังไม่เคยเล่นตั้งแต่1 นาทีแม้แต่นาทีเดียวเนี่ย พอมาลง นาทีที่ 70ถึง80 90 เนี่ยกาลาเกอร์ดูเหมือนว่าจะช่วยทีมได้ดีในการวิ่งไล่บี้ บีบบอลแย่งบอลจากฝ่ายตรงข้าม นี่แหละคือส่วนที่ผม อยากจะชมนะสำหรับกาลาเกอร์ส่วนตัวผมมองว่าทำได้ดีแล้วก็เป็นคนที่ทำให้เราชนะในเกมนี้นะครับ ไม่งั้นนะแย่แน่ สำหรับกาลาเกอร์นะครับ อีกคนนึงเลยก็คือมิเคโลมูดิกโอ้โห ทุกคนครับ อันนี้คือ ถือว่าเซอร์ไพรส์นะสำหรับเกมนี้นะครับ ที่พอร์ตนั้นจัดให้มูดิกนั้นเล่นตำแหน่ง CAM หรือว่า เล่นแทนตำแหน่งของคอนนอร์กาลาเกอร์ เพราะว่าอะไร เพราะว่าหลาย ๆ ครั้งหลาย ๆ จังหวะเนี่ย มูดิกนะครับ ถ้าได้ลงนะ จะได้ลงเป็นปีกซ้าย และพอได้เล่นปีกซ้ายเนี่ย ชอบจับบอลว่าวบ้าง ชอบจับบอลยาวบ้าง ชอบ แตะบอลยาวฝ่ายตรงข้ามดักทางได้บ้าง หรือแม้แต่การจะเลี้ยงฝ่ายตรงข้ามแบบ แต่ละคนทีละคนเนี่ยยากลำบาก ซึ่งผมไม่ได้บอกนะว่าการเล่นกลางรุกเนี่ย จะเลี้ยงผ่านทุกคนได้ มันก็มีเลี้ยงติด แต่ที่ผมเห็นและเห็นได้ชัดนะสำหรับมูดิกในการเล่นตำแหน่งกลางรุก ส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็นเพราะว่าตรงกลางมันว่างด้วยแหละสำหรับเกมนี้แล้วก็มันเป็นเกมที่โต้กลับได้ดี ก็คือความเร็วของเจ้าตัวนั่นแหละ ที่ผมมองว่าพอเวลาเราได้สวน พอเวลาเราได้บอลเนี่ย พอมูดิกได้แตะบอลได้จับบอลปุ๊บพอพื้นที่ว่างๆอ่ะมันแบบไม่ได้มีใครบีบ เหมือนตอนอยู่แบบริมเส้นเลยพวกเนี้ย มันทำให้เจ้าตัวนั้นแสดงศักยภาพได้ดีกว่าปีกซ้ายแล้วกันอันนี้พูดอย่างนี้ แล้วทุกคนจะสังเกตไหมพอเวลาเจ้าตัวนั้นได้โยกไปเล่นปีกซ้ายสลับท้ายเกมนะ ดูเหมือนว่าเจ้าตัวนั้นจะ drop ไปจากการเล่นกลางรุกพอสมควรนี่คือมูดิก แต่ส่วนหนึ่งนะเราก็ต้องชมว่าเจ้าตัวนั้นยิงประตูได้ แล้วก็การจ่ายบอลก็ถือว่าไม่ได้แย่นะ มันมีจังหวะหนึ่งที่เปลี่ยนฟากไปให้สเตอร์ลิงด้วยอ่ะคือแบบลูกนั้นสวยนะ ถือว่าทำได้ดีสำหรับมูดิกตำแหน่งกลางรุกนะครับ แต่ผมไม่ได้บอกนะว่า perfect ผมมองว่าใช้ได้ละกันสำหรับมูดิก อีกคนนึงเลยนะโอ้โหอันนี้ก็เป็นอีกคนนึงนะที่เป็น key man หลักสำคัญเหมือนกันที่ทำให้เรานั้นได้ลูกตีเสมอ ก็คือนิโคลัสแจ็กสัน เกมนี้ตัดเกรดแจ็กสันในเกมรุกเหรอผมมองว่า ดีกว่ามูดิกแต่ดีกว่านิดเดียวนิดแบบขี้เล็บอ่ะ คือเกมรุกของแจ็คสันเนี่ยพิงบอลได้พักบอลได้เก็บบอลให้กับเพื่อนได้จ่ายบอลให้กับเพื่อนได้แต่สิ่งที่แจ็คสันแย่ในเกมรุกก็คืออะไร สิ่งที่แจ็คสันแย่ในเกมรุกก็คือเวลาได้บอลจะสวนกลับแต่ละทีเนี่ย แจ็คสันชอบเสียบอลกลางทางครับอันนี้ก็คือเป็นปัญหาหลักของแจ็คสันในเกมนี้เลยก็คือเวลาจะได้บอลโต้กลับเนี่ยจะจี้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ย บางครั้งนะครับจี้ปุ๊บไม่ผ่านเลี้ยงไม่ผ่านบ้างแล้วก็หลายๆจังหวะเนี่ยก่อนถึงจะจี้เนี่ยแจ็คสันช้าเว้ย จนฝ่ายตรงข้ามนั้นลงมาแบบสกัดบอลจากตีนได้เลยอ่ะนี่คือการเล่นเกมรุกของแจ็คสันที่ผมมองว่า ช้าไปนิดนึงคิดช้าไปนิดนึงไม่ได้คิดไวทำไวนะครับสำหรับเกมรุกส่วนการจบสกอร์ไอ้ลูกที่ยิงเข้าเนี่ยถือว่าโอ้โหเลี้ยงไปคนเดียวแล้วก็ยิงมุมแคบด้วยนะถือว่าทำได้ดีในเรื่องจบสกอร์นะครับนี่คือ เรื่องราวของเกมรุกของแจ็คสัน ส่วนเกมรับอันนี้เราไม่ต้องพูดถึงแจ็คสันก็มีแค่จังหวะโหม่งแล้วก็จังหวะรอพิงบอลแค่นั้นแหละ ส่วนตัวผมมองว่าภาพรวมไอ้5คนที่พูดออกมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทางด้านของไกเซโดบ้าง เอนโซบ้างกาลาเกอร์บ้างมูดิกบ้าง แจ็คสันบ้างทุกคนนะครับสังเกตไหมที่ผมพูดเนี่ยล้วนแต่เป็นคนอายุน้อยทั้งนั้น ซึ่งมันไม่ได้ เลิศเลอ perfect ตลอดกาลอันนี้คือเราก็รู้ดีอยู่แล้วซึ่งไอ้คน5คนพวกนี้หรือแม้แต่ทั้งทีมเนี่ยก็ต้องอาศัยเวลาในการปรับตัว นี่มันคือเขาเรียกว่าอะไรอะ นักเตะที่จะต้องเป็น อนาคตของสโมสรแล้วก็ต้องโดน up level ต่อๆไปหลายๆปีนะครับซึ่งพวกนี้มันต้องอาศัยเวลาในการเล่นมันต้องอาศัยประสบการณ์เจอกับทีมใหญ่ๆบ้างเจอกับทีมที่กดดันบ้างหรือแม้แต่เจอกับทีมเล็กๆและมันก็ต้องทำได้บ้างนี่แหละมันคือประสบการณ์ที่ นักเตะของทีมเรานั้นต้องเรียนรู้นะครับนี่คือทั้งหมดทั้งมวลของ นักเตะ5คนที่ผมอยากจะพูดถึงนะครับก็ประมาณนี้ไม่รู้ว่าทุกคนคิดเห็นกันอย่างไรคอมเมนต์มาได้นะครับอยากได้ยินเหมือนกันว่าทุกคน คิดเห็นกันอย่างไรนะครับขอลาไปก่อนเจอกัน